สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องของร้านสวัสดีเคมีซักฟอกจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของตัวคลอรีนที่เห็นอยู่ในขณะนี้คือเป็นขนาดบรรจุ ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ น้ำหนักของคลอรีนกับตัวหน่วยตวงปริมาตรที่เป็นลิตรเนี่ย ปริมาณกิโลกรัมจะหนักกว่ากันนิดนึงถ้าเอาไปตวงแล้วนะคะ texture น้ำยาที่เห็นอยู่เนี่ยมันความจุคือ ยี่สิบห้า กิโลกรัมสีของน้ำยาคลอรีนเนี่ยนะคะ คือจะออกเป็นโทนสีเหลือง นะคะสีเหลืองไม่เข้มมากนะคะแล้วก็ มีฤทธิ์ในการที่จะระเหยไปในอากาศได้ง่ายนะคะเป็นสารระเหยนะคะ ที่ผลิตอยู่ตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำสำหรับงานซักผ้าโรงแรมโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นท่านใดที่ไม่ได้ซื้องานคลอรีนกับทางร้านเรา คุณจะมีโอกาสเจอคลอรีนที่ ที่เข้มข้นมากกว่านี้ คือ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จะใช้ในงานที่เป็นพวก ผ้าผ้าลงผ้าพยาบาลผ้าทำคลอดผ้าผ่าตัดตรงนั้นจะมีความสามารถในการกัดขจัดคราบสูงแต่รุนแรงมากกว่าเกินจำเป็นที่จะต้องมาใช้ในงานโรงแรมเพราะว่าถ้าเกิดเอาความเข้มข้น สิบเปอร์เซ็นต์ ลองไปถามเซลล์ที่ขายเคมีได้ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่คุณมาใช้ในงานผ้าโรงแรมจะขาด แล้วก็บางเร็วเนี่ยสูงกว่ากันถึงเท่าตัว ก็อย่างที่ทราบกันดีก็คือของเราเนี่ยจะแตกต่างกว่ายี่ห้ออื่นในท้องตลาดมากๆเลยคือทำที่ความเข้มข้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีความสามารถในการที่จะฟอกผ้าขาวได้ดีขจัดคราบเลือดได้ดีนะคะเอามาแช่คราบเลือดก็ออก ใส่ใช้ในใส่ในเครื่องไปพร้อมกับตัวน้ำยาซักผ้าของร้านเคมีซักฟอกสวัสดีเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการที่จะทำให้ผ้าที่เอ่อเก่า หมอง หมองในที่นี้คือเอ่อใช้แต่น้ำยาซักผ้าผงซักฟอกทั้งปีทั้งชาติแล้วคุณไม่เคยใช้ตัวสารประกอบฟอกขาวใดๆเลยเนี่ยนะคะ เอ่อก็จะกลับมาขาวสะอาดใสได้นะคะเอ่อถามว่า กี่ครั้งสามครั้งคุณต้องซักสามครั้งของร้านเราการันตีว่าซักสามครั้งสภาพผ้าถึงมองเห็นด้วยตาเปล่าว่าเวลาพับแล้วอยู่ใน store แล้วมันจะดีขึ้นนะคะเอ่อ แล้วก็โอกาสที่จะทำให้ผ้าบางแล้วขาดเนี่ยนะคะ โดยประสบการณ์หลายๆโรงแรมจะกลัวเพราะคุณไปเจอผ้าไปเจอผ้าใช้กับคลอรีนประเภท สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยเจอ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนั้นเลย นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เนี่ยใช้กันในระดับโรงพยาบาลเขาซักผ้าทำคลอดผ้าผ่าตัดที่มีคราบเลือดมากๆเขาใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันผ้าที่ซักตามโรงพยาบาลคุณไปสอบถามเขาได้เลยส่วนใหญ่ผ้าขาดเร็วมาก ขาดเป็นรูขาดเป็น ผืนวงกว้างๆวงเล็กวงน้อยเยอะมากนะคะแต่ไม่ต้องไปห่วงส่วนใหญ่ผ้าเขาเป็นผ้าโรงพยาบาลรัฐมีการจัดซื้อผ้าเหลือเฟือมากในขณะที่โรงแรมผ้าเนี่ยมันเป็นผ้าคอตตอนถ้าใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ work ต้องใช้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะมีน้อยด้วยที่จะผลิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้อยมากค่ะได้น้อยมากมี ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของที่ร้านสวัสดีเนี่ยนะคะตั้งใจผลิตออกมาแล้วส่วนใหญ่ที่เห็นเมื่อสักครู่ในตอนต้นที่โชว์ตัวถังให้ดูเนี่ยนะคะจะเป็นน้ำยาที่ผลิตใหม่ และเราเจอปัญหาในงานซักผ้าของโรงแรมเยอะมากคือไปซื้อสินค้าที่เป็นน้ำยาฟอกขาวขายตามท้องตลาดปรากฏว่าผ้าเหลืองแล้วซักไม่ออกคุณไปเจอคลอรีนที่หมดอายุ อย่าลืมว่าคลอรีนเป็นสารที่ระเหยได้ในอากาศไอ้แพ็คเป็นขวดละลิตรสองลิตรสามลิตรที่ขายกันอยู่ในท้องตลาดทั่วไปที่เป็นเป็นยี่ห้อที่ดิฉันเอ่ยไม่ได้เนี่ยนะคะคุณคือเจอคลอรีนที่มันหมดอายุพอมันหมดอายุปุ๊บมันก็ไปซับน้ำอยู่ในผ้าที่เป็นสีเหลืองขึ้นมาเหลืองซักไม่ออก เราเจองานโรงแรมที่ ไม่รู้ว่าคลอรีนงานเฉพาะต้องซื้อตรงกับ โรงงานอุตสาหกรรมเขาโดยตรงและย้ำเลยว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นความสามารถที่ปลอดภัยมากที่สุดกับผ้าจะได้ไม่ขาดนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนซื้อคลอรีนคุณถามเขาเลยว่า ความเข้มข้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าต้องการความเข้มข้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ผ้าขาดค่ะถ้าใช้ไม่เป็นเอาไปละลายเจือจางน้ำไม่เป็นผ้าขาด แล้วก็น้ำยาคลอรีนของเราเนี่ยสามารถใช้แช่นอกเครื่องได้และสามารถที่จะเทร่วมซักกันกับน้ำยาซักผ้าสามารถเทร่วมซักกันกับผงซักฟอกที่เป็นงานเกรดอุตสาหกรรมด้วยกันได้และเห็นผลได้ดีมากกว่าใช้เพียงน้ำยาซักผ้าอย่างเดียวเพราะอะไร <coughs> ในระบบนานซักถ้าใครที่ยืนพื้นแต่น้ำยาซักโรงแรมไหนที่ยืนพื้นแต่ผงซักฟอก ร้อยวันพันปีไม่ใช้ผ้าคุณจะหมองเร็วมากแล้วเมื่อใดก็ตามที่คุณเอาผ้าหมองไปซักกับผ้าที่ซื้อมาใหม่ๆผ้าที่ซื้อมาใหม่ๆไม่เกินหนึ่งเดือนหมองเท่ากันหมด หมองเท่ากันหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้งานเคมีซักฟอกที่เป็นสารประกอบคลอรีน ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในงานซักฟอกประจำวันอยู่นะคะ อยู่อ่าแล้วก็ท่านใดที่มีผ้าสีอย่างเช่นผ้าขนหนูผ้าเช็ดตัวสีน้ำเงินผ้าเช็ดตัวสีแดงแยกซักได้ค่ะไม่มีปัญหาไม่ต้องกังวลตรงนี้ถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของขาดทักษะในการเทรนการใช้เคมีติดต่อทางร้านเคมีซักฟอกมาให้ได้ เรายินดีที่จะเข้าไปทำ orientation ในเรื่องของการสอนการใช้เคมีต่างๆแล้วก็ทำให้ผ้าเนี่ยมีอายุการใช้งานได้มากถึงสามปี สิบสอง สาม สามสิบหก เดือนหรือสามปีลองติดต่อเข้ามาได้นะคะในเพจ Facebook หรือใน YouTube นะคะถ้าคิดว่าคลิปแล้วก็การบรรยายในวันนี้มีประโยชน์สามารถกดไลค์กดติดตามนะคะ Subscribe กันเอาไว้ได้เพื่อที่ว่าจะได้มีในเรื่องของการทักษะการใช้งานเคมีตัวอื่นๆในคลิปถัดๆไปนะคะส่วนในคลิปถัดไปมีอะไรเราจะมาพูดอัปเดตอีกเรื่องของอะไร จะเข้ามาอัปเดตให้ฟังในคราวหน้าสำหรับคลิปสั้นๆวันนี้ฝากในเรื่องของน้ำยาคลอรีนควรจะต้องอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไว้เท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ